สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับ เทคนิค TGT เรามาทำความรู้จักกับความหมายรูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิค TGT นะครับเทคนิค TGT เนี่ยครับเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นการนำเสนอเนื้อหาหรือว่าบทเรียนใหม่นะครับ รูปแบบการนำเสนออาจจะเป็นการบรรยาย การอภิปราย กรณีศึกษา หรือว่าอาจจะมีสื่อการเรียนรู้อื่นๆนะครับ ประกอบด้วยก็ได้ เทคนิค TGT เนี่ยนะครับ จะแตกต่างจากเทคนิคอื่นๆ ตรงที่ผู้สอนต้องเน้นให้ผู้เรียนทราบว่าผู้เรียนต้องให้ความสนใจในเนื้อหาสาระนะครับ เพราะจะช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในการแข่งขันนั่นเองครับ ต่อมานะครับ การจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือตามรูปแบบ TGT นะครับ เป็นการเรียนแบบร่วมมือกันทำกิจกรรมนะครับ โดยมีขั้นตอนการจัดกิจกรรมดังนี้ครับ ขั้นที่1นะครับครูทบทวนบทเรียนที่เรียนมาแล้วครั้งก่อนนะครับ ด้วยการซักถาม การอธิบาย ตอบข้อสงสัยของนักเรียนครับ ขั้นที่ 2 จัดกลุ่มแบบคละกันกลุ่มละ 3-4 คนนะครับ ขั้นที่ 3 แต่ละทีมนะครับศึกษาหัวข้อที่เรียนมาจากแบบฝึกนะครับ นักเรียนแต่ละคนทำหน้าที่และปฏิบัติตามกติกา เช่นเป็นผู้บันทึกคำนวณ สนับสนุนเมื่อสมาชิกทุกคนนะครับเข้าใจและสามารถทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องครับ 4. การแข่งขันตอบปัญหา 1นะครับครูทำหน้าที่เป็นผู้จัดห้องเรียนโดยแบ่งตามความสามารถของนักเรียน เช่น โต๊ะที่1นะครับเป็นโต๊ะแข่งขันสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถเก่งมาก โต๊ะที่ 2 และ3นะครับเป็นโต๊ะแข่งขันสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถปานกลาง โต๊ะที่4นะครับเป็นโต๊ะแข่งขันสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถอ่อนครับ 2. ครูแจกซองคำถามจำนวน 10 คำถามให้ทุกโต๊ะนะครับ เป็นคำถามที่เหมือนกัน 3. นักเรียนเปลี่ยนกันหยิบซองคำถาม 1 ซองนะครับ 1 คำถาม 4 นะครับ นักเรียน 3 คนที่เหลือนะครับคำนวณหาคำตอบจากคำถามที่อ่านครับ 5. เขียนคำตอบลงในกระดาษคำตอบของแต่ละคนที่มีอยู่ครับ 6. นักเรียนคนที่ทำหน้าที่อ่านคำถามจะเป็นคนให้คะแนนนะครับ โดยมีกติกาการให้คะแนนดังนี้ครับ 1. ผู้ที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะครับ จะได้2คะแนน 2. ผู้ที่ตอบถูกเป็นคนต่อไปนะครับ จะได้ 1 คะแนน 3. ผู้ที่ตอบถูกเป็นคนสุดท้ายนะครับ จะได้0คะแนน 7. ทำขั้นตอนที่ 3-5 นะครับ โดยผลัดการอ่านคำถามจนกว่าคำถามจะหมดนั่นเองครับ 8. นักเรียนทุกคนนะครับ รวมคะแนนของตัวเอง โดยที่ทุกคนนะครับ ควรได้คำตอบจำนวนเท่าๆกันนะครับ จัดลำดับของคะแนนได้ซึ่งกำหนดโบนัสของแต่ละโต๊ะดังนี้ครับ ผู้ที่ได้คะแนนสูงที่สุดประจำโต๊ะนะครับ จะได้โบนัส 10 แต้ม ผู้ที่ได้คะแนนรองลงมาที่2นะครับ ประจำโต๊ะจะได้คะแนน 8 แต้ม ผู้ที่ได้คะแนนรองลงมาที่3นะครับ ประจำโต๊ะจะได้คะแนนโบนัส 6 แต้มครับ ผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ ประจำโต๊ะนะครับ จะได้คะแนนโบนัส 4 แต้ม ขั้นที่ 5 นะครับ นักเรียนกลับกลุ่มเดิมรวมแต้มโบนัสของทุกคนนะครับ ทีมใดที่มีแต้มโบนัสสูงสุด จะให้รางวัลและก็ติดประกาศไว้มุมข่าวของห้องนั่นเองครับ ครับต่อมานะครับองค์ประกอบ 4 ประการของ TGT นะครับ 1. การสอนเป็นการนำเสนอความคิดรวบยอดใหม่หรือว่าบทเรียนใหม่ครับอาจจะเป็นการสอนโดยตรง หรือว่าอาจจะเป็นรูปแบบของการอภิปรายหรือว่ากลุ่มศึกษาครับ 2. การจัดทีมนะครับเป็นขั้นตอนการจัดกลุ่ม หรือว่าจัดทีมของนักเรียนโดยจะแบ่งคละเพศคละความสามารถแล้วก็ทีมจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ 3. การแข่งขันนะครับ การแข่งขันเนี่ยนะครับมักจะจัดขึ้นในช่วงท้ายสัปดาห์หรือว่าท้ายบทเรียนนะครับ ซึ่งจะให้คำถามเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนมาครับ 4. การยอมรับความสำเร็จของทีมนะครับ ให้คะแนนโบนัสของแต่ละคนนะครับ ในทีมรวมกันเป็นคะแนนของทีมนะครับ และหาค่าเฉลี่ยของทีมที่มีค่าสูงสุดนะครับ จะได้ผลการยอมรับเป็นทีมที่ชนะเลิศนั่นเองครับ ต่อมานะครับขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ 1. ครูสอนความคิดรวบยอดใหม่หรือว่าบทเรียนใหม่นะครับ โดยอาจจะใช้ใบความรู้ให้นักเรียนได้ศึกษานะครับ หรือว่าจัดกิจกรรมการศึกษาหาความรู้ในรูปแบบอื่นๆนะครับ ตามที่ครูเห็นว่าเหมาะสมครับ 2. แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มๆนะครับ กลุ่มละ 4-5 คนเพื่อปฏิบัติตามใบงาน 3. นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ เตรียมความพร้อมให้กับสมาชิกในกลุ่มทุกคนครับ 4. แต่ละกลุ่มนะครับ ประเมินความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาของสมาชิกในกลุ่มครับ 5. สมาชิกในกลุ่มนะครับ ช่วยกันอธิบายเพิ่มเติมในจุดที่บางคนยังไม่เข้าใจครับ 6. ครูจัดให้มีการแข่งขันโดยใช้คำถามเนื้อหาในบทเรียนครับ 7 นะครับ จัดการแข่งขันเป็นโต๊ะนะครับ โดยแต่ละโต๊ะนะครับจะมีตัวแทนของทีมต่างๆนะครับ ร่วมกันแข่งขัน 8 นะครับ ทุกโต๊ะแข่งขันจะเริ่มดำเนินการแข่งขันพร้อมๆกัน โดยกำหนดเวลาให้ครับ 9 เมื่อการแข่งขันจบลงนะครับ ให้แต่ละโต๊ะนะครับจัดลำดับผลการแข่งขัน และให้คะแนนโบนัสนั่นเองครับ 10 ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ กลับไปเข้ากลุ่มเดิมของตนเองนะครับ พร้อมนำคะแนนโบนัสไปด้วยครับ 11 นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับนำคะแนนโบนัสของแต่ละคนมารวมกันเป็นคะแนนของทีมครับ 12 ให้ตั้งชื่อทีมที่ชนะเลิศนะครับ และรองลงมา 13 ครูประกาศผลการแข่งขันในที่สาธารณะนะครับ เช่น ปิดประกาศที่บอร์ด ลงข่าวหนังสือพิมพ์ หรือประกาศหน้าเสาธงนั่นเองครับ ต่อมานะครับบทบาทของครูนะครับ ในด้านเทคนิคการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆนะครับใช้แบบ TGT นั้นเป็นการสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนสนใจมากขึ้นมีองค์ประกอบ 3 ประการก็คือ 1 นะครับทีม แบ่งนักเรียนออกเป็น 4-5 ทีมนะครับ แต่ละทีมจะมีนักเรียนที่หลากหลายก็คืออาจจะมีนักเรียนทั้งผลสัมฤทธิ์สูงปานกลางและต่ำแล้วก็คละเพศกันนั่นเองครับ 2. เกมครับเกมที่ใช้เป็นการฝึกทักษะนะครับ ซึ่งเน้นที่เนื้อหาหลักสูตร นักเรียนจะมีการตอบคำถามเกมบัตรคำซึ่งเน้นกฎเกณฑ์พื้นฐานลำดับก่อนและหลังครับ 3. การแข่งขันนะครับ การฝึกในทีมจะมีการแข่งขันอาจจะมีอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง โดยดูจากผลงานนักเรียนจะได้เปรียบเทียบคะแนนของแต่ละทีมว่าทีมใดมีคะแนนสูงสุดนั่นเองครับ ต่อมานะครับประเภทของเกมนะครับ1นะครับเกมพัฒนาการนะครับเป็นเกมที่แนะนำให้ผู้เล่นนะครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ 2. เกมยุทธวิธีนะครับเป็นเกมที่ต้องแก้ปัญหาให้ผู้เล่นสร้างแผนการขึ้นมานะครับเพื่อจะได้บรรลุวัตถุประสงค์ครับ 3. เกมเสริมแรงนะครับเป็นเกมที่ช่วยให้ผู้เล่นนะครับได้เรียนรู้สิ่งต่างๆครับ ต่อมาเรามาดูข้อดีของการจัดการเรียนรู้แบบ TGT นะครับ 1. ผู้เรียนมีความเอาใจใส่รับผิดชอบต่อตัวเองนะครับและกลุ่มร่วมกับสมาชิกอื่นครับ 2. ส่งเสริมให้ผู้เรียนนะครับมีความสามารถต่างๆได้เรียนรู้ร่วมกันครับ 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนนะครับผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้นำครับ 4. ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกแล้วก็เรียนรู้ทักษะทางสังคมครับ 5. ผู้เรียนมีความตื่นตัวนะครับสนุกสนานกับการเรียนรู้นั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาดูข้อจำกัดของการจัดการเรียนรู้แบบ TGT กันนะครับ 1. ถ้าผู้เรียนนะครับขาดความเอาใจใส่และความรับผิดชอบจะส่งผลให้ผลงานของกลุ่มนะครับและการเรียนรู้ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ 2. เป็นวิธีการที่ผู้สอนต้องเตรียมการดูแลเอาใจใส่กระบวนการเรียนรู้นะครับของผู้เรียนอย่างใกล้ชิดนะครับจึงจะได้ผลดีครับ 3. ผู้สอนนะครับมีภาระงานมากขึ้น ต่อมาสรุปนะครับจากการศึกษารูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ TGT หรือว่า Team Game Tournament นะครับพบว่าการจัดการเรียนแบบ TGT เนี่ยนะครับเป็นกระบวนการเรียนที่เป็นการนำเสนอเนื้อหาบทเรียนใหม่ รูปแบบการนำเสนออาจจะมีลักษณะการเป็นการบรรยาย การอภิปราย อาจจะมีสื่ออื่นๆเข้ามาร่วมประกอบด้วยก็ได้ครับ เทคนิค TGT เนี่ยครับจะแตกต่างจากเทคนิคอื่นๆ ตรงที่ผู้สอนนะครับต้องเน้นให้ผู้เรียนทราบว่าผู้เรียนนั้นจะต้องให้ความสนใจในเนื้อหาสาระมากขึ้นนะครับ เพราะจะช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในการแข่งขัน วิธีนี้นะครับเหมาะกับการเรียนรู้ในวิชาพื้นฐานที่สามารถถามตอบที่มีคำตอบที่แน่นอนตายตัวไม่เหมาะกับบางวิชาครับ ขอบคุณครับ